รวมเห็ดสุดยอดอาหารเพิ่มภูมิคุ้มกันโรค อะไรจะต้านโรคได้ดีเท่าระบบภูมิคุ้มกันของเรา ปัจจุบันมีโรคใหม่เกิดขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่โรคเก่า บางโรคก็ยังรักษาไม่หาย เช่นโรคมะเร็ง สุดยอดอาหารภูมิคุ้มกัน มาดูกันนะคะ เห็ดเข็มทอง ป้องกันโรคกระเพาะ ป้องกันลำไส้อักเสบ โรคตับ เห็ดนางรม ป้องกันโรคความดันโลหิตสูง ป้องกันโรคโลหิตจาง เห็ดหลินจือ ป้องกันโรคหัวใจ โรคหลอดลมอักเสบเรื้อรัง โรคความดันโลหิตสูง หอบหืด รวมถึงภูมิแพ้ เห็ดนางฟ้า ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ โรคหวัด เห็ดหลินจือ มีสารเบต้าคูแคน ช่วยต้านมะเร็ง เห็ดหอม มีสารเลนเทแนน ช่วยป้องกันมะเร็ง เห็ดกระดุม หรือเห็ดแชมปิญอง ป้องกันมะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ เห็ดพิมาน ป้องกันมะเร็งปอด มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งตับ เห็ดโคนญี่ปุ่น ช่วยลดไขมันและคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด เห็ดเข็มทอง ช่วยลดคอเลสเตอรอล เห็ดไมตาเกะ ช่วยป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือด เห็ดออรินจิ ช่วยลดความดัน ลดไขมันในเลือด เห็ดหลินจือ บำรุงประสาทสายตา เห็ดหอม บำรุงโลหิต บำรุงหัวใจ เห็ดออรินจิ บำรุงผิว ลดริ้วรอย เห็ดขอนขาวหรือเห็ดมะม่วง บำรุงกำลัง เสริมสมรรถภาพทางเพศ เห็ดหูหนูสีน้ำตาล แก้ท้องร่วง ช่วยขับลมในกระเพาะอาหาร ป้องกันริดสีดวง เห็ดกระดุม ช่วยขับสารพิษในลำไส้ มีกากใยสูง เห็ดเข็มทอง มีกากใยเยอะ ช่วยให้ขับถ่ายคล่อง เห็ดโคลน แก้ท้องร่วง แก้โรคบิด เห็ดมีประโยชน์มากมาย เราสามารถนำไปทำอาหาร ได้หลายอย่างนะคะ เพื่อสุขภาพ ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันค่ะ ขอบคุณค่ะ